สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักนะคะ ประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ Knight of Wands นะคะ ส่วนเขาเป็น The Strength กลับหัวนะคะ วันนี้ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะสำหรับคู่ไหนที่มีปัญหากันมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ มีการยอมนะคะ มีการรอมชอมกันทางฝ่ายแฟนคุณนะคะ หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาจะยอมคุณมากขึ้นนะคะ ถ้าเขาเคยดื้อใส่คุณวันนี้เขาก็จะเลิกดื้อแล้วเนาะ ตัวคุณก็มี movement ในความสัมพันธ์นะคะ มี passion ในความสัมพันธ์กลับมานะคะ พูดง่ายๆก็คือมีการง้อกันนั่นแหละนะคะ มีการยอมกันนะ get more information นะคะ คือคุณสองคนจะไม่รีบด่วนในการตัดสินใจนะคะ แต่ว่าจะหาข้อมูลนะคะให้มากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ ก็วันนี้ก็ทั้งสองฝ่ายจะไม่ใจร้อนนะคะ มีอะไรจะคุยกันเคลียร์กัน แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหานะ very soon นะคะ ในอีกไม่ช้านี้นะคะ คุณสองคนก็จะสามารถมีความสัมพันธ์ที่มันลงตัวได้นะคะ ยังไงก็อดใจรอนิดนึงแล้วกันพลังงานมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะ